ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อเช้านี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่ง ในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ในปีการศึกษา 2561 สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการประชุมครั้งที่ 828 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 พิจารณาแล้วเห็นว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระอัจฉริยภาพด้านศิลปกรรมศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทรงพระปรีชาสามารถในการประยุกต์ความรู้ด้านศิลปกรรมศาสตร์ และบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆ ในลักษณะสหสาขาวิชา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ที่เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการและวิชาชีพ ตลอดจนประชาชนและประเทศชาติ รวมทั้งทรงสนับสนุนกิจกรรมด้านศิลปกรรมศาสตร์ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาสามารถโดดเด่น เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ในด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ สมควรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะได้เฉลิมพระเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เพื่อเชิดชูพระเกียรติในวงวิชาการ กับทั้งเพื่อเป็นพยานแห่งน้ำใจภักดิ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ในโอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา